อยู่ตลาดเช้าชีวประวัติวันอาทิตย์เช้าครับ มาตั้งแต่เจ็ดโมงนะตลาดนี้ตลาดใหญ่สัตว์สินค้ามือสอง
น้องเลือกหมวกแดงค่ะแม่ชอบ
ตลาดใหญ่มากครับมีของแปลกๆครับ
อยากให้น้อง ตอบหน้าที่ได้ด้วยค่ะ
มี ทองเหลือง นี่ช้อนสมัยก่อนนะ มีของแปลกๆเยอะนะ มีเครื่องมือช่างมือสอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรั้วสีเขียวพบกับภัทรวดีเกิดปาเหมือนอีกเช่นเคยรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันในวันอาทิตย์ที่
กันไกรกันไกร
สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้นะคะก็ตรงกับวันออกพรรษาค่ะเมื่อเทศกาลเข้าพรรษาผ่านพ้นไปถึงสามเดือนนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาของวันออกพรรษาซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดระยะการจำพรรษาหรือออกจากการอยู่ประจำที่วัดในช่วงฤดูฝนตลอดสามเดือนของพระภิกษุสงฆ์โดยวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปีจึงเรียกอีกอย่างว่าวันมหาปวารณาคำว่าปวารณานะคะก็แปลว่าอนุญาตหรือยอมให้ค่ะเมื่อทำพิธีวันออกพรรษาแล้วพระภิกษุสงฆ์ก็สามารถจาริกไปในสถานที่ต่างๆหรือค้างคืนที่อื่นได้โดยไม่ผิดพระพุทธบัญญัติและยังได้รับอานิสงส์ก็คือไปไหนไม่ต้องบอกลาไม่ต้องถือผ้าไตรครบชุดมีสิทธิ์รับลาภที่เกิดขึ้นได้มีโอกาสได้อนุโมทนากฐินที่จะสามารถขยายเวลาของอานิสงส์ออกไปอีกสี่เดือนถ้าสำหรับประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวันออกพรรษานะคะก็นิยมปฏิบัติกันอยู่สองอย่างก็คือประเพณีตักบาตรเทโวหลังวันออกพรรษาหลังจากวันออกพรรษาหนึ่งวันคือแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดก็จะมีการตักบาตรเทโวหรือที่เป็นตามคำพระว่าเทโวโรหณาแปลว่าการหยั่งลงจากเทวโลกโดยสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
นี่ คลิปใหม่นะคลิปใหม่ สินค้ามือสองเยอะนะ พวกเครื่องมือช่างนะครับ นี่นะฝั่งนี้ก็เยอะใหญ่ตลาดใหญ่ นี่ของแปลกๆนะ สินค้ามือสองเยอะแยะเลยครับ สินค้ามือสองสภาพดี
ดาวดึงส์โดยอาหารที่นิยมนำไปใส่บาตรคือข้าวต้มมัดและข้าวต้มลูกเย็น
นี่ ร้านค้าเยอะเลยนะเดินรอบเลยตรงนี้โซน
ค่ะส่วนข้อที่นิยมปฏิบัติในข้อที่สองอีกเรื่องหนึ่งเลยนั่นก็คือประเพณี
สินค้ามือสอง โซนแบบ คล้ายๆถนนคนเดินนะแต่ช่วงเช้าของชีวประวัตินะฮะ
ที่ธรรมชาติ
อยู่ที่ค่ายอยู่ติดกับค่ายเลย
พ้นหน้ากฐินไปแล้ว
นะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับมาเดินวันอาทิตย์
ออกพรรษา
นี่ โอ้เครื่องมือช่างนี่มีทุกอย่างเลย
วันแรมแปดค่ำก็ได้นะคะ
เครื่องมือช่างมีทั้งมือสอง
ข้าวปลาอาหารกำลังอุดมสมบูรณ์จึงพร้อมใจกันทำบุญทำทานและเล่นกันสนุกสนานรื่นเริงแต่ทางภาคอีสานนั้นเนี่ยก็จะนิยมทำกันในเดือนสี่เรียกว่างาน
อืม มีของใหม่ด้วยนะของใหม่ไฟเฟื่องไฟฟ้าของใหม่
ร้านเอาข้าวข้าวเหนียวส่วนภาคกลางบางท้องถิ่นทำกันในเดือนห้าต่อเดือนหกก็มีค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะ
นี่เครื่องไฟฟ้าครับ ดูฮะนี่โทรศัพท์สมัยก่อน ใช้มือหมุน นี่เครื่องไฟฟ้า เครื่องมือช่างเครื่องมือช่าง
แล้วก็ไม่ทำตัวเองไม่ทำอะไร บางทีเมื่อ ฝนตกน้ำขังอะไรเงี้ยบอกกันมาเถอะนะเอ้า ขายของก็ช่วยทำนี่อ่ะโถก็เสียค่าที่ก็ต้องบอกกัน ก็พูดเขาดีๆหน่อยเฮ้ยมันบอก ว่า
อืม อืม เดี๋ยวไปเดินตลาดพระเครื่องครับนี่คลิปเนี้ยสินค้ามือสองอยู่ฝั่งนี้ครับ